เพื่อนๆครับพบกับผมไม้ไผ่เหมือนเดิมครับวันนี้คือไม้ไผ่ต้องกินต่อนะครับต่อขุมนึงครับเดี๋ยวเราไปกินนะครับกินน้ากันเลยครับเดี๋ยวตนะ้องอย่าเพิ่งอุดนะพุ่มนออากูุยนน้อยสุดดเนี่ยสุดดน้อยสุดดอย,ดย,อย,ดย,อยู่ชิมาเพลินดาวเคล็ดเฮยยันนินดาไปยมเค้าพอนอนนะยันนินดา,นานไหนเพลเพชดมเค้าชิบวะ မေ네ာ်ဒယ်ပမမညိုတီချာနော်ရောက်စုဓာတ်ပြူညိုတော့ပြည့်น้องနော်

กินต่อพี่น้องดูครับแัวก็มวยง่ายจดุดเียวนด้วยน้าะจเดียวง่งเใช่งากันหรืนเปล chào các tây bích con là. Ô, chút chua lắm Ô, bà nha rụng là. Ô, bà nha rụng là. Ô, oh. <coughs> bà ตัวไหนน้องว่าเกิดที่นี่พาเตรียมบันนอนเลยเฮ้ยขอนอนอยู่ขอตาก็ให,หนขหนาช่ป่า 好了。我刚才记得掏，你给我别听啊，别丢了，你拿它。不说了啦。好了,了，走吧，快点，快走，快点。

อย่าให้ลมพองหายไปกันได้สูงจ้าสูงเจ้สูบปนยัดเดมอ่ะปนไฟเด้พี่น้องมึงหรือพี่น้องขอต่อเด้อทอดทุงมาแล้วนี่นหะทอดหางมาแล้วนี่แหละ เม็เดแ,มแ,มแ,มแล้วได้นี่นี่นอีบ,บอด,สด้สุดเลยหอหืมเ้อสุดเลยตอน,นี้นะตอนาน,นตอน,นีเเอดีนะทุกวน,นอหลีพี่น้องเลยคักลายคักลายมึงเด้อง,งามสุดเลย โอ้บางตัวบางแม่ยังไม่ตายแล้หรอกนี่ออกไปได้ดึงเมืกอกี้นาะความนื่นี่สุดเลยนี่นะ่ะโอ้ตัวแม่นในลายสุดตัวแม่นี่นะ่ะเด้อจิกเก็บตัวแม่นี่เทือโตเทือโตเด้อ เปิดเลยฝ่าทั้งทึ่งนะน,น,นี่มันต่อเลี้ยงนี่ไนะต่อเลี้ยงได้นี่ได้นี่แล้วเอามากินก่อน

ไปเอาตัว,ว,ว, oh. วเขาซะจ่อตัวนี้พอเตะ่พักไปนู่นพักไปนู่นจิจรอเพลยรับเคโอ้โหครับนี่คือ,กเ,คอ,กคอเก็บตัวแก่ครับเยอะมากเลยนะตัวแก่คือพี่คนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับ แรงอยู่โอ้โห,โโหถ้ามันบายคนเนี่ยเอาแม่นึงเอาแมา่อยู่นะครับเป็นพันๆตัวเลยครับตัวแม่ตัวแก่ครับนี่คือตัวอ่อนครับยเยอะเลย ละครับโหสุดยอดเลยพี่น้องกลายจะหมดแล้วครับออฟคอมกัรเก็บมาทางนี้สีเอาจุ่มน้ำเอาเข่าแน่นหรอกมาดิปลาหมดตัวเด็เแท้เขยิบเหนียดเราเล้อก,กึดทีลึกจะลองมาจะหมดกุดเจอหนาดึ๋

啊、我们是他新到人 <laughs> <laughs>